จะตามกระแสเยอะ ในมุมมองของพี่เขานะครับ แล้วเชิงเขาจะตีเชิงไหมครับเสี่ย แล้วเชิงเขาจะตีเชิงไหมครับเสี่ย อันนี้ก็น่าคิด นะ เขาเลี้ยงมาเขาตีเชิงไม่ได้เขาก็ไม่ตีนะ ผมว่าก็ยังหาคู่ยากอยู่ดีนะ ถ้าตีพม่าไม่ได้เอาไปตีเชิงเนี่ย นะครับผม ส่วนใหญ่เนี่ย เชิงตีเชิงเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะจาวนะฮะ มันจะเสมอ นะฮะ แล้วก็เซียนก็จะไม่ค่อยอยากจะนั่งเฝ้านั่งดู ตี4ยก5ยกมันก็จะเสมอนะฮะ ไม่เหมือนพม่าตีพม่านะครับ มันคนละอย่างอยู่นะ ถ้าพม่าตีพม่าเนี่ย มันมีโอกาสชนะกันได้เร็วๆนะครับ มันเปิดแผลกันเร็ว แต่เชิงตีเชิงก็กัดกันไปหมุนกันมามุดกันไปกันอยู่นั่นนะฮะ นะครับ พม่าตีกันมันครับ เห็นไหมพี่บอกว่าพม่าตีกันมันครับ อ๋อ เชิงตีกัน ผมก็รู้หลายวงแล้วนะ ถ้าเจอเชิงเจอเชิง เขาเห็นเขาก็สารคามมันไม่ไปไหนครับ มันไม่ไปไหน มันไม่ได้พลิกไปพลิกมาเยอะนะฮะ มันก็จะ ผมทีคุณที 5 4 3 2 2 1 เต็มที่นะฮะ ที่พูดถูกครับ ไก่เชิงบัญชี ไก่เชิงบัญชีอุ้มไปเจอเชิง ไก่เชิงบางทีอุ้มไปเจอเชิง เขาก็ยังไม่ตีกันเองเลยครับ จะรอตีพม่า มันก็หายากครับ นะ น่าคิดนะครับ เชิงทำไมไม่ตีกันเอง พม่าเขาก็ตีกันเอง พี่ท่านนี้บอก <laughs> นะฮะ น่าคิด เชิงทำไมไม่ตีกันเอง พม่าเขาก็ตีกันเอง แล้วก็มีพี่ท่านหนึ่งคอมเมนต์มานะครับ เชิงตีเชิงไม่เหมือนพม่าตีพม่า ราคาต่อรองก็ไม่สนุก นะครับ น่าคิดนะฮะ น่าคิดนะครับ นะ พอเราอุ้มเชิงแล้วหาคู่ยากเนาะนะครับ หัวเรื่อง เชิงตีเชิงไม่เหมือนพม่า ตีพม่าราคาต่อรองก็ไม่สนุก ตีมันก็ ตีกันได้แต่ไม่มีคนดู พอไม่มีคนดูก็ไม่มีมูลค่า ไม่ใช่ว่ามันตีกันไม่ได้ เหมือนไปนั่งดูลูกข่างหมุน พี่ก็ว่าไป นะฮะ เหมือนไปนั่งดูลูกข่างหมุน ฮาวะเนี่ย ฮาวะเนี่ย เชิงตีเชิงเหมือนไปนั่งดูลูกข่างหมุน เอานะฮะ อ่านคอมเมนต์ FC ก็สนุกดีนะครับ มีเขาเรียกว่าผมก็ได้ความรู้ท่านก็ได้ความรู้นะครับ นะ ก็ นะ ผมก็มองว่าทำเชิงตีเชิง ยังไงยังไงก็ไม่ค่อยอยากจะตีด้วยอยู่ดีนะฮะ เชิงตีเชิงเนี่ยนะครับ ยังไงยังไงก็ไม่ค่อยอยากจะตีกันด้วยกันอยู่ดีนะครับ โอเคนะครับ อ่านคอมเมนต์จบไปแล้วนะครับหนึ่งเรื่องนะฮะ ประมาณนี้เนาะนะครับ ผมก็เป็นแนวทางในการพัฒนา นะ แม่ชอบคำนี้มากเลย เชิงตีเชิงก็เหมือนไปนั่งดูลูกข่างหมุนแม่มันเข้าทางจริง แล้วพม่าตีพม่าล่ะพี่มันไม่เหมือนลูกข่างหมุนเหรอ ไม่เหมือนครับพม่าตีพม่ามีพลิกได้ครับ 5-1 6-1 กลับมาปึ๊บปั๊บแป๊บเดียวกลับมาต่อคืนได้เลยนะฮะนี่สนุกลองไว้ 5-1 นะกลับมาต่อคืนอีก 3-1 นะฮะก็ลองไว้อีกสิครับนะลองสองข้างลองสองข้างกินสองข้างครับ นะเมื่อเลิกเมื่อได้เมื่อเลิกเมื่อได้ไว้อีก นะครับผม นะ ไม่งั้นก็ลองเลิกลองเลิกลองได้ลองเลิกได้อีกนะฮะลองทุกแผลลองได้ลองเลิกนะฮะลองทุกอย่างนะฮะ รับรองนะฮะ กินทุกแผลโอเคนะครับเจอกันในคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ก็มาอ่านคอมเมนต์นะครับรีบๆนิดนึงนะครับมีธุระไปต่อนะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ